ครั้งหนึ่งนะครับเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โชเซ่ มูรินโญ่เคยบอกว่าชาบี้ อลองโซจะประสบความสำเร็จหลังจากที่เขาเลิกเล่นฟุตบอลและผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีม ผมแน่ใจว่าเมื่อเขาแขวนสตั๊ดเขาจะกลายเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยม เขาทำให้ผมนึกถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลาตอนที่เขาเป็นนักเตะ เขาทำตัวเหมือนโค้ชอยู่แล้ว เมื่อเวลาเขาอยู่ในสนาม นั่นคือคำกล่าวของโชเซ่ มูรินโญ่นะครับ ตัดมาที่ปัจจุบันปี สองพันยี่สิบสี่ คำทำนายของมูรินโญ่นั้นเข้าใกล้ความเป็นจริงเข้าไปทุกทีแล้วนะครับ เมื่อตอนนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนำจ่าฝูงบุนเดสลีกานำอันดับสองบาเยิร์นมิวนิกแชมป์เก่า สิบเอ็ด สมัยซ้อนอยู่ แปด คะแนนนะครับหลังจากที่ทั้งสองทีมลงเตะไป ยี่สิบสาม นัด และอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าบุนเดสลีกาจะแข่งขันกันเพียงแค่ สามสิบสี่ นัดเท่านั้น เรียกได้ว่าสถานการณ์ของเลเวอร์คูเซ่นของชาบี้ อลองโซตอนนี้ได้เปรียบสุดๆเลยนะครับแต่คำถามก็คือชาบี้ อลองโซทำได้อย่างไรนะครับทำไมเขาถึงเปลี่ยนให้เลเวอร์คูเซ่นที่มีผลงานย่ำแย่อยู่อันดับรองบ๊วยเมื่อตอนที่เขาเข้ามาคุมทีมระยะเวลาผ่านไปหนึ่งปีตอนนี้กำลังจะกลายเป็นทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Isoon ด้วยนะครับปัจจุบันนะครับมีอดีตนักฟุตบอลหลายต่อหลายคนนะครับที่กระโดดเข้าสู่ตำแหน่งโค้ชนะครับโดยที่พวกเขาไม่ได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมมาก่อนเป็นเหตุให้มีอดีตผู้เล่นหลายต่อหลายคนนะครับประสบความสำเร็จเพียงแค่ส่วนน้อยเท่านั้นในฐานะโค้ชอย่างไรก็ตามนะครับนี่ไม่ใช่กรณีของชาบี้ อลองโซเขาเริ่มต้นที่ลาฟาบิซ่านะครับกับทีมเรอัลมาดริดชุด ยู สิบสี่ อะคาเดมี่ลาฟาบิซ่านะครับเปรียบเสมือนโรงงานที่มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาผู้เล่นที่มีความสามารถทางเทคนิคที่เหนือชั้นและมีความรู้ความเข้าใจแท็กติกอย่างลึกซึ้งขณะเดียวกันนะครับก็ปลูกฝังพวกเขาด้วยวัฒนธรรมของเรอัลมาดริดด้วยสไตล์การเล่นที่โดดเด่นและเน้นไปที่การครองบอลในสภาพแวดล้อมเช่นนี้นั้นทำให้อลองโซไม่ได้เป็นเพียงผู้สังเกตการเฉยๆเท่านั้นนะครับเขายังมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการศึกษาด้านยุทธวิธีสำหรับผู้เล่นและปลูกฝังให้พวกเขาเข้าใจอย่างลึกซึ้งในทุกขั้นตอนของเกมการแข่งขันการเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องของอลองโซนะครับทำให้เขาได้มีโอกาสทำงานกับทีมเยาวชนของเรอัลโซเซียดาดที่นี่นี่เองนะครับเป็นที่วางรากฐานของปรัชญาการฝึกสอนของเขาความรู้ที่ได้รับมาจากอะคาเดมี่ลาฟาบิซ่าของเรอัลมาดริดที่ได้ชื่อว่าดีที่สุดหนึ่งในสองแห่งในสเปนนะครับเคียงคู่กับลามาเซียของบาร์เซโลนาและการเล่นภายใต้ผู้จัดการทีมผู้ยิ่งใหญ่หลายต่อหลายคนครับทำให้ซาบี้ อลองโซมีรากฐานที่มั่นคงและเขาเองก็นำเอาประสบการณ์สมัยที่เขาเป็นผู้เล่นมาถ่ายทอดเพื่อพัฒนาให้กับนักเตะในการดูแลของเขาอะคาเดมี่ของโซเซียดาดนะครับมีมรดกทางวัฒนธรรมอย่างมากนะครับในการผลิตผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ด้านเทคนิคและเมื่อผสมผสานเข้ากับอุดมการณ์ทางยุทธวิธีของซาบี้ อลองโซเองนั้นเขาก็เริ่มทดลองระบบการเล่นโดยเข้าใจถึงความสำคัญและความสามารถในการปรับตัวและความจำเป็นในการปรับแต่งแท็กติกให้เหมาะกับจุดแข็งของผู้เล่นแต่ละคนความใส่ใจในรายละเอียดของอลองโซนะครับปรากฏชัดผ่านการฝึกซ้อมโดยอลองโซนั้นมักจะกำชับให้ผู้เล่นใช้ความคิดอย่างมีวิจารณญาณนะครับเกี่ยวกับบทบาทและความรับผิดชอบของตนเองในแต่ละช่วงพื้นที่ของสนามปัจจุบันนะครับอลองโซเป็นเฮดโค้ชของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทีมของเขามีคะแนนนำหน้าจ่าฝูงบุนเดสลีกาโดยนำอันดับสองบาเยิร์นมิวนิกอยู่ถึงแปดคะแนนนะครับซึ่ง ผลงานเช่นนี้นะครับเป็นการพิสูจน์หลักการและปรัชญาการทำทีมของเขา สไตล์การครองบอลที่ต้องการทักษะทางเทคนิคและความยืดหยุ่นในแท็กติก สไตล์ของเขาอาศัยการครองเกมในแดนกลาง และการ transition อย่างรวดเร็ว และก็การคุมพื้นที่ในสนาม แต่เดิมนั้นเลเวอร์คูเซ่นชุดนี้นะครับถูกเซตระบบมาให้เล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับในสมัยของเคราโดเซลเน่นะครับแต่เมื่อชาบี้ อลองโซเข้ามาเขาก็ปรับระบบการเล่นเป็น สาม สี่ สอง หนึ่ง ซึ่งด้วยระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง นี้เองนะครับแสดงให้เห็นถึงแนวทางในการเล่นฟุตบอลที่คล่องตัวและลื่นไหล ทั้งเวลาครองบอลและตอนไม่มีบอล อลองโซนั้น train ทีมของเขามาอย่างดีนะครับในการควบคุมเกมผ่านสไตล์การครองบอล จุดสำคัญของระบบของอลองโซนะครับคือการเน้นไปที่พื้นที่ระยะการยืนระยะห่างกันระหว่างผู้เล่นนะครับโดยที่เขาพยายามให้ผู้เล่นยืนใกล้ๆกันสร้างเครือข่ายการรับส่งบอลเพื่อทลายแนวรับคู่แข่ง ส่วนในด้านการป้องกันนั้นนะครับหลักการป้องกันของอลองโซก็คือเน้นการจำกัดพื้นที่บริเวณตรงกลาง ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของอลองโซนั้นมีคีย์หลักอยู่ที่วิงแบ็กสองคนนะครับที่จะคอยสอดเข้าไปในพื้นที่ half space กองกลางตัวรับ สอง คนหรือ double pivot จะคอยรับบอลจากกองหลังตรงกลาง และเล่นอย่างรวดเร็วโดยจ่ายบอล direct ไปในพื้นที่ half space เพื่อให้วิงแบ็กจู่โจมคู่ต่อสู้ ซึ่งระหว่างช่วงเวลาที่กองกลางครอบครองบอลนั่นเองนะครับวิงแบ็กจะมีหน้าที่พุ่งขึ้นไปด้านหน้าด้วยความเร็วสูงนะครับทำให้มีตัวเลือกในการจ่ายบอลที่หลากหลาย โดยวิธีการเล่นแบบนี้นะครับทำให้วิงแบ็กของเลเวอร์คูเซ่นได้ประโยชน์อย่างมากในการเล่นเกมรุกจากวิธีนี้ ซึ่งผลออกมาทำให้วิงแบ็กทั้งสองข้างนะครับทั้งฝั่งขวาเจเรมี่ฟิมปงและฝั่งซ้ายอเล็กซ์กิมาโดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทั้งยิงทั้งแอสซิสต์โดยนับเฉพาะในบุนเดสลีกานะครับอเล็กซ์กิมาโดยิงไปถึง แปด ประตูและทำไปถึง สิบ แอสซิสต์ส่วนฟิมปงนั้นยิงไปถึง เจ็ด ประตูและทำไปถึง เจ็ด แอสซิสต์นะครับเป็นคู่วิงแบ็กที่ผลงานดีที่สุดในยุโรปตอนนี้ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าแมตช์สำคัญในบุนเดสลีกานะครับที่อาจส่งผลต่อการคว้าแชมป์นั่นก็คือแมตช์ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นชนะไบเยิร์นมิวนิกคู่แข่งลุ้นแชมป์โดยตรงไปถล่มทลาย สาม ประตูต่อศูนย์นะครับโดยที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของอลองโซนั้นหยุดแนวรุกของไบเยิร์นมิวนิกได้อย่างสบายๆด้วยมิดฟิลด์ตัวรับคู่กลางนะครับหรืออย่างที่เราเรียกกันว่า double pivot และโจมตีผ่านแดนกลางอย่างรวดเร็วไปในพื้นที่ที่ไม่น่าเป็นไปได้ นั่นก็พอนะครับชาบี้ อลองโซนั้นใช้อาวุธลับของเขา นั่นก็คือวิธีการเล่น Third Man Combination นะครับจาก Double Pivot ซึ่ง Third Man Combination นั้นคืออะไรนะครับเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่ามีผู้เล่น A นะครับต้องการจะส่งบอลไปให้ผู้เล่น B ซึ่งเป็นคีย์หลักในการทำเกมในแดนกลาง แต่ว่าคู่ต่อสู้รู้นะครับแล้วก็ยืนขัดขวางอยู่ ในทางกลับกันนะครับผู้เล่น A ก็จะใช้วิธีส่งบอลให้ผู้เล่น C ซึ่งเป็นชายคนที่สามนะหรือที่เราเรียกกันว่า Third Man ซึ่งวิ่งโฉบมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับส่งบอลจังหวะเดียวให้ผู้เล่น B อย่างรวดเร็ว ซึ่งการจ่ายบอลครั้งแรกจาก A ไป C นะครับจะดึงดูดความสนใจของผู้เล่นที่เตรียมป้องกันอยู่ให้ไปสนใจ C ในขณะที่การส่งบอลครั้งที่สองที่ C ส่งให้ B ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักจะส่งได้จากมุมที่ไม่มีผู้เล่นกีดขวางครับและที่สำคัญหาก B รับบอลจาก A โดยตรงนั้นอาจจะต้องเสียเวลาพลิกบอลไปเล่นเพราะ B หันหลังให้กับประตูฝั่งตรงข้ามแต่การใช้ Third Man Combination นะครับระหว่างที่ A ส่งบอลไป C นั้นทำให้ B มีเวลาช่วงนี้นะครับในการพลิกตัวและเมื่อ รับบอลจาก C นะครับ B ก็จะหันหน้าเข้าหาประตูฝั่งตรงข้ามเพื่อทำเกมต่อไปนะครับโดยที่ไม่เสียเวลาพลิกตัว เพราะฉะนั้นนะครับการเล่นแบบนี้จึงถูกเรียกว่า third man combination หรือการใช้ตัวช่วยนั่นก็คือผู้เล่นตัวที่ สาม นั่นเอง ซึ่งสื่อต่างประเทศนะครับถึงกับกล่าวว่า third man combination นี้เป็นสูตรโกงสำหรับการโจมตีจ่ายบอลทะลุแดนกลางคู่แข่งอย่างรวดเร็วเลยทีเดียว ยกตัวอย่างในเกมที่เลเวอร์คูเซ่นชนะไบเยิร์นมิวนิกสามประตูต่อศูนย์นะครับเคสนี้แฮร์รี่เคนกำลังไล่ pressing กรานิตชาก้านะครับทำให้กรานิตชาก้าต้องจ่ายบอลไปให้กับเอ็ดมอนด์แทปโซบาซึ่งเป็นกองหลังนะครับซึ่งแทปโซบาก็ต้องการจะจ่ายคืนให้กับชาก้าเพื่อทำเกมต่อไป แต่ว่าตรงนั้นนะครับมีแฮร์รี่เคนยืนขวางมุมคุมพื้นที่การจ่ายบอลอยู่ทำให้เลเวอร์คูเซ่นต้องการผู้เล่นคนที่สามนะครับเพื่อมาเป็นตัวช่วยในการจ่ายบอลไปให้ถึงกรานิตชาก้านะครับซึ่งคนคนนั้นก็คือโรเบิร์ตอัลดิชนะครับแถมการใช้ third man ยังช่วยให้ชาก้าสามารถรับบอลโดยหันหน้าเข้าหาประตูไบเยิร์นมิวนิกพร้อมจ่ายบอลต่อไปข้างหน้า และในกราฟิกตัวอย่างนะครับเลเวอร์คูเซ่นยังใช้วิธี third man combination ต่ออีกทำให้เลเวอร์คูเซ่นสามารถจ่ายบอลจากหน้าประตูตัวเองไปถึงบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของไบเยิร์นมิวนิกด้วยการใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ด วินาที การเล่น third man combination ของอลองโซนะครับจะใช้ double pivot เป็นตัวหลักนะครับนั่นเป็นที่มาว่าทำไมอลองโซถึงมักจะกำชับให้คู่กองกลาง ยืนอยู่บริเวณที่สามารถจ่ายบอลถึงกันได้ตลอดเวลานะครับซึ่งจุดนี้สำคัญเพราะถ้า third man ที่เป็นคู่กลางคนใดคนหนึ่งจ่ายบอลพลาดเมื่อไหร่ ก็จะมีโอกาสที่จะโดนย้อนทางถึงขั้นเสียประตูได้เลยทีเดียว ในขณะที่การเล่นเกมรับนะครับพวกเขาก็มักจะใช้ระบบ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับโดยที่เซนเตอร์แบ็กจะประกบตัวแบบ man to man กับฝั่งตรงข้าม ในขณะที่ สาม ประสานในแนวรุกก็จะลงมาช่วยเกมรับโดยคุมพื้นที่ตรงกลางนะครับไม่ให้กองหลังฝั่งตรงข้ามสามารถจ่ายบอลเข้าหากองกลางได้ง่ายๆ เพื่อที่จะบีบให้ฝั่งตรงข้ามโยนยาวนะครับซึ่งมีเปอร์เซ็นต์ในการเสียบอลเยอะกว่าการจ่ายบอลอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขายังป้องกันในรูปแบบของ ห้า สอง สาม หรือแม้กระทั่ง สี่ สี่ สอง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์คู่แข่ง และอลองโซก็ยังใช้ counter pressing นะครับเพื่อเล่นเกมรับและโจมตีคู่แข่งในแดนบน แล้วก็ทำการสวนกลับอย่างรวดเร็วด้วยความเร็วสูงสำคัญนะครับอลองโซยังเป็นคนที่ใช้ทรัพยากรนักเตะให้เกิดประโยชน์สูงสุดอีกด้วยนะครับฤดูกาลนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นบินสูงขนาดนี้แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเลเวอร์คูเซ่นนั้นใช้เงินเสริมทัพไปเพียงแค่ แปดสิบ ล้านยูโรเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าถ้าจะว่ากันจริงๆแล้วนะครับพวกเขาขายนักเตะไป เจ็ดสิบ ล้านยูโรเท่ากับว่าพวกเขาลงทุนเพียวๆเพียงแค่ สิบ ล้านยูโรเท่านั้น การเสียมุซาเดียบี้ปีกที่โชว์ฟอร์มดีที่สุดในบุนเดสลีกาปีที่แล้วไป ไม่ได้ทำให้ผลงานของทีม drop ลงเลย ในขณะที่โจนาสฮอฟมันที่ซื้อเข้ามาด้วยเงินไม่ถึง หนึ่งส่วนห้า ของค่าตัวจากการขายเดียบี้ก็ทดแทนได้อย่างไม่มีที่ตินะครับในขณะที่อเรฮันโดกิมาโดหรือที่เรารู้จักกันในชื่ออเล็กซ์กิมาโดซึ่งได้มาฟรี ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นแบ็กซ้ายที่โชว์ฟอร์มดีที่สุดใน ห้า ลีกใหญ่ยุโรปในฤดูกาลนี้ รวมถึงเควินโบนิเฟสนะครับจากกองหน้า no name ก็กลายเป็นนักเตะที่หลายทีมจับตามอง ขณะที่กรานิตชาก้ากลับมาจากอังกฤษก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมภายใต้การคุมทีมของชาบี้ อลองโซ และที่สำคัญคือการยืมโจเซฟสตานิซิตนะครับมาจากบาเยิร์นมิวนิกซึ่งสตานิซิตนี่เองนะครับก็เป็นคนยิงประตูได้ในนัดที่เจอกับบาเยิร์นมิวนิกต้นสังกัดที่แท้จริงอีกด้วย ซึ่งปัจจัยสำคัญในเรื่องของการซื้อขายนะครับก็ต้องยกเครดิตให้กับไซมอนโรเฟสนะครับผู้อำนวยการกีฬาที่คอยช่วย support อลองโซอีกด้วย ที่สำคัญนะครับการเข้ามาของอลองโซเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับทำให้นักเตะหลายต่อหลายคนที่ฟอร์มตกไปแล้วนะครับกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งนะครับอาทิเช่นโจนาธานทากองหลังที่มักจะก่อความผิดพลาดบ่อยๆนะครับจนแฟนเลเวอร์คูเซ่นล้อกันเป็นทวยเทพตอนนี้ก็กลายเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งและไว้ใจได้นะครับแทบจะเรียกได้ว่าดีที่สุดในแผงรับของเลเวอร์คูเซ่นเลยทีเดียวหรือเอลเซเกลปาลาซิออนนะครับซึ่งเกือบจะหมดอนาคตในทีมเลเวอร์คูเซ่นอยู่แล้วนะครับแต่การมาของลองโซ่ก็ชุบชีวิตให้เขากลายเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับและสุดท้ายปาลาซิออสก็ติดทีมชาติอาร์เจนตินาไปคว้าแชมป์โลกเมื่อปลายปีที่แล้วอีกด้วยที่สำคัญนะครับปัจจุบันเลเวอร์คูเซ่นของชาบี้ อลองโซ่นั้นยังเป็นเพียงทีมเดียวในห้าลีกใหญ่ยุโรปที่ยังไม่แพ้ใครในลีกเลยนะครับและแม้ว่าจะเป็นทีมชื่อดังแต่เชื่อหรือไม่ครับว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาหนึ่งร้อยสิบเก้าปีนั้นยังไม่เคยคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้เลยแม้แต่สมัยเดียวโดยที่เป็นรองแชมป์ห้าสมัยนะครับอลองโซอาจจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นกุนซือที่พาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้เป็นคนแรกและยังพ่วงตำแหน่งแชมป์ไร้พ่ายในทันทีนะครับตั้งแต่แชมป์ลีกครั้งแรกอีกด้วยแถมถ้าหากทำได้จริงนะครับจะกลายเป็นทีมแรกในเยอรมันที่สามารถทำแชมป์ไร้พ่ายได้ซึ่งแม้แต่บาเยิร์นมิวนิกตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาโกยแชมป์ลีกมามากมายหลายสมัยนะครับยังไม่เคยทำแชมป์ไร้พ่ายได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวและหากเราจำกันได้นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นถือว่าเป็นสโมสรที่ได้ชื่อว่าเป็นสโมสรแห่งความโชคร้ายนะครับครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็น triple รองแชมป์นะครับในฤดูกาลเดียวนั่นก็คือรองแชมป์บุนเดสลีการองแชมป์เดเบโพคาลและก็รองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งนี้ไม่รู้ว่าอลองโซจะมาปลดล็อกได้หรือเปล่านะครับปัจจุบันนั้นชาบี้ อลองโซนับเป็นกุนซือเนื้อหอมที่ทั้งสโมสรลิเวอร์พูลที่เจอร์เก้นคล็อปประกาศอำลาทีมหลังจบซีซั่นและบาเยิร์นมิวนิกที่โทมัสทูเคิลจะคุมทีมไปจนจบซีซั่นนี้แล้วแยกทางกับทีมเช่นเดียวกันนะครับล้วนอยากจะได้ตัวอลองโซไปเป็นกุนซือในฤดูกาลหน้าทั้งสิ้นก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าในฤดูกาลนี้อลองโซจะสามารถสร้างตำนานแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเลเวอร์คูเซ่นพ่วงด้วยแชมป์ไร้พ่ายในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาได้หรือไม่หากทำได้นะครับรับรองแม้ว่าอลองโซจะไปคุมทีมอื่นในฤดูกาลหน้าและเขาอยู่คุมเลเวอร์คูเซ่นเพียงแค่สองฤดูกาลเท่านั้นนะครับแต่เขาจะกลายเป็นตำนานกุนซือของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอนและเราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจุดหมายต่อไปของอลองโซจะเป็นลิเวอร์พูลหรือบาเยิร์นมิวนิกหรือไม่แน่เขาอาจจะอยู่เลเวอร์คูเซ่นต่อก็ได้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Isoon ด้วยนะครับสวัสดีครับ